เอ้าเอ้ยมาลุพ่าโอ้คุณทำอะไรของคุณนี่อ่อผมซ้อมกอล์ฟนะครับแล้วนี่มาซ้อมกอล์ฟอะไรเวลาป่านนี้เนี่ยแล้วทําไมถึงมีคนซ้อมกอล์ฟในสถานที่ราชการแบบนี้ได้นะอโอ้หกโมงเย็ยนแล้วนี่ครับเราก็สามารถซ้อมกอล์ฟได้ไหมครับอันนี่ไงนี่ไง นี่คุณลืมเรื่องกฎระเบียบของการซ้อมกอล์ฟหลังเลิกงานในสถานที่ราชการแล้วเหรอเดี๋ยวก่อนะฮะมันมีกฎข้อนน้วยเด้อครับว่าห้ามซ้อมกอล์ฟหลังเลิกงานและบทลงโทษสำหรับคนที่เอาไม้กอล์ฟมาซ้อมเวลาหลังเลิกงานก็คือไม่เลยครับคนที่เอาไม้กอล์ฟมาซ้อมหลังเลิกงานเนี่ยจะต้องอ,อ่งั้นผมขอโทษครับ ต่อไปนี้ผมจะไม่ซ้อมกอลในที่ออฟฟิศอีกแล้วครับจะต้องใจเย็นๆครับเพราะเราไม่มีบทลงโท่ออยๆๆจริงด้วยคุณธนกรพอได้อำคนแล้วรู้สึกดีจังเลยสบายใจแล้วใช่ไหมครับท่านหนออถ้าอย่างนี้ก็แยกย้ายกลับบ้านกันนะครับโอเค งั้นผมก็ซ้อมกอล์ฟต่อได้ใช่ไหมครับซ้อมตรงไหนก็ได้คุณจะตีตรงไหนก็ได้เราไม่มีบทลงโทษอะไรเลยเลื่องงานแล้วเต็มที่แย่ที่เฉยได้เลยครับถ้าผมซ้อมได้ใช่ไหมครับซ้อมได้ใช่ไหมตีตไหนก็ได้ใช่ไหมรถเดี๋ยวรถมาแล้วก็พอโอเคไหมว่าตีไหนก็ได้ขอบคุณพระชดามากนะครับยินดีมากเลยค่ะคุณมารรดคือเป็นเกียรติมากๆเลยบอกว่าคุณมารรดก็จะชอบไมค์กอล์ฟที่ให้ไปนะคะโอ้ ชอบมากมากครับรอให้มีโอกาสเราไปออกรอบกันนะครับอุ้ยได้สิคะ่ะยังไงก็ถ้าจะออกรอบก็โทรมาแล้วกันเนาะได้เลยครับเดี๋ยวตีให้ตายเลยผมจะหวดให้สนั่นเลยเด้เกิดมาเลนกับผมครับหวดกอล์ฟเหรอคะใช่ครับ<อ>ใช่ครับห<อ>วดกอล์ฟนะครับอารมณ์เป็นคนอารมณ์ดีนะครับครับผมโอ้โห แม่ท่านบอกครับเดี๋ยวนี้ดูคุณมารุตนนี่เขาอินกับก๊อฟจังเลยนะครับดูทรงนี้นี่ติดแคดดี้แล้วมั้ง หัวใจของผมนี่มอบให้กับภรรยาและลูกของเราแหละครับติดแค่ลูกแค่ีไม่มีหรอกครับดีแต่เป็นด๊ดดี้ที่น่ารักอ๋อตอบคล่องแคล่วมากเหมือนซ้อมมาจากบ้านเลยนะครับท่านหมออ๋อน่เละสิจริงๆถ้าสงสัยเรื่องอะไรถามผมได้เลยนะครับผมตอบไปทุกเรื่องเลยนะพูดเองนะครับครับผมถามได้ทุกเรื่องจริงเหรอถามได้เลยครับถ้าอย่างนั้นเพื่อให้คําตอบมันซื่อสัตย์หน่อยพอดีผมมีพริกป่นเหลืออยู่ในกระเป๋าเสื้อเอาเป็นว่าถ้าคุณตอบได้ครบก็ไม่ต้องกิน แต่ถ้าตอบคำถามผู้ผลสองคนไม่ได้ครบกินพริกป่นเอาไหมครับโอ้มัน,ม,น,ม,นมันไม่โหดไปหน่อยเหรอครับพอครับเพราะว่าแค่ซอสพริกจัดนั้นกินไก่หวานๆเขายังไม่ไหวเลยนี่พริกป่น้ั้งซองเลยนะมันคงไม่โหดหรอกครับถ้าเขาไม่มีอะไรปิดบังถ้าเขากล้าตอบ<ๆ>ก็ไม่ต้องกินนีกครับก็ถูกกับพอ,อ,อไม่ห่วงครับผมตอบได้หมดอยู่แล้วคำถามครับ ครับคุณชอบผู้หญิงแบบไหนครับแบบภรรยาผมครับแล้วเคยปิ๊งคนอื่นบ้างไหมครับปิ๊งภรรยาผมคนเดียวครับอ้โผคล่องแคล่วสุดๆไวคนเราทำามซาื่อสัตย์ไม่ต้องลังเลหรอกครับเคยแอบซ่อนเงินภรรยาไหมครับเออเคยเคยครับที่ไหนครับเคยในกระเป๋าภรรยาครับทำไมต้องกระเป๋าภรรยาครับที่ที่อันตรายที่สุดคือที่ที่ปลอดภัยที่สุดใช่ไหมครับใช่ครับถูกต้องครับยังมีที่ซ่อนอื่นอีกไหมครับก็ใส่ในกระเป๋าสะพายของภรรยาครับ ซ่อนไว้หลายที่ขนาดนี้คือตั้งใจจะเอาเงินไปทําอะไรเหรอครับมารุตผมก็เอาเงินซ่อนเอาไว้ในกระเป๋าภรรยาเนี่ยเพื่อดีว่าเขาจะได้ไปซื้อนมนะครับซื้อนมไปทําไมเหรอครับซื้อมาแก้เผ็ดถ้าเกิดต้องกินพริกล้างลิ้นนะครับผมไดรับลยครับไ้รัรอเล่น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 ไม่ต้องกินจริงก็ได้แมไม่ได้ครับผมเป็นคนคำไหนคำนั้นผมตอบไม่ครบ ต้องกินทั้งหมดแล้วครับดิ้ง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 เรามีคำถามพิเศษครับถ้าคุณตอบข้อนี้ได้เนี่ยคุณไม่จำเป็นต้องกินครับคุณมารุ้ได้ครับมาเลยครับผมเห็นคุณมารุ้เนี่ยซื้อไม้ก๊อกใหม่ๆมาหลายอันเลยคำถามก็คือคุณเอาเงินจากไหนมาซื้อเหรอครับผมไม่ได้ซื้อเองหรอกครับพอดีลูกค้าเขาให้มานะครับซัพพลายเออร์เหรอครับใช่ครับคุณรัชดานะครับก็ให้ผมมา ก็พาไปออกรอบถ่ายรูปเซลฟี่เขาอยู่ผมก็มีรูปนะครับดูได้เลยนะครับนี่นะครับโทษนะครับนี่เขาให้มาเฉยๆเลยเหรอครับใช่ครับเขาให้มาเฉยๆเลยแต่แต่อะไรครับแต่คือเขาเขาเขาขอแลกกับการร่วมโปรเจกต์ในโครงการของเราด้วยนี่มันเข้าข่ายเจ้าหน้าที่พนักง,งานของรัฐรับทรัพย์สินหรือประโยชน์อื่นใดแล้วนะคุณมารูทใช่ครับ คุณรู้ไหมครับคุณมารุห้ามไม่ให้เจ้าพนักงานของรัฐผู้ใดนะครับรับทรัพย์สินหรือประโยชน์อื่นใดอันอาจคำนวณเป็นเงินได้จากผู้ใดนอกเหนือจากทรัพย์สินหรือประโยชน์อันควรได้ตามกฎหมายกฎหรือข้อบังคับที่ออกโดยอาศัยอำนาจตามบทบัญญัติแห่งกฎหมายเว้นนะครับแต่การรับทรัพย์สินหรือประโยชน์อื่นใดโดยทำจัญญาตามหลักเกณฑ์และจำนวนที่คณะกรรมการปปชกำหนด จ้าพนักง,งานของรัฐผู้ใดฝ่าฝืนมาตราน2 8ต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน3ปีหรือปรับไม่เกิน60,000บาทหรือทั้งจำทั้งปรับครับคุณมารุธครับเนี่กอบฟอะไรของคุณมารุธเนี่ยราคาก็น่าจะสัก6-7,000 0บาทได้มั้งโอ้ไม่ใช่หรอกครับนี่เป็นที่ยี่ห้อดังเลยผมว่าน่าจะราวๆสักหมืองหมื่ออมนะครับ แล้วก็คุณรัชดาเนี่ยเขาขอมอบให้เป็นของขวนนัญอ่ะผมขอรับไว้ได้ไหมครับไม่ได้ครับเอา้าทำไมอะฮะการที่คุณมารุตเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐรับทรัพย์สินหรือประโยชน์อื่นใดแม้จะรับเป็นของขวัญหรือสินน้ำใจไม่ได้ให้เป็นสินบนก็ต้องห้ามด้วยกฎหมาย <c oughs> เพื่อให้เกิดความโปร่งใสในการปฏิบัติหน้าที่และซึ่งไม่ผิดระเบียบของราชการ <c oughs> อีกอย่างเนี่ย เราควรจะเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับเยาวชนสิครับในกรณีที่มีคำสั่งไม่ให้รับนะครับก็ให้คืนทรัพย์สินนั้นแก่ผู้ที่ให้ทันทีหากไม่สามารถคืนได้เนี่ย,ยก็ให้ส่งมอบให้กับหน่วยง,งานที่สังกัดโดยเร็วครับผมจะไม่คืนก็ได้นะครับแต่เดี๋ยวจะมีทางคณะกรรมการสอบสวนข้อเท็จจริงเนี่ยเชิญคุณไปพบนะครับมารุจเจอกันยันครับคุณรัชาดาครับคุณรัชาดา ได้ยินไหมครับโอ้ผมภูมิใจในตัวคุณมากเยี่ยมคุณนาโอ้ดคือผมอยากทราบนะครับว่าไม้กอล์ฟที่ให้มาเน่ยเกินหกหมื่นไหมครับคุณมายอยอกครับยอกครับยังไม่ได้โทรเลยนี่แคต้องรอไม่ได้เลยครับแค่้นผมเรียกหนึ่งก้ามหนึ่งแบบไม่หยอกเลยแล้วกันนะครับเดี๋ยวครับเดี๋ยวเราจะติดคุกสามปีผมช่วยคุณไม่ได้นะคุณมาโร้ผมล้อเล่นครับผมขอกล่าวด้วยสัตย์จริงเลยว่าผมจะนำไม้กอล์ฟทั้งหมดไปคืนคุณรัชดาครับที่รัชดาเลยครับคุณรัชดาอยู่รัชดา